สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ หลายท่านคงจำได้ว่าเคยมีประเด็นถึงการบรรทุกผู้โดยสารในส่วนของกระบะและแคปของรถปิกอัพว่าทำได้หรือไม่ มีข้อยุติออกมาแล้วตามประกาศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยกเว้นการคาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้โดยสารในรถบางประเภท เช่น รถสองแถว ในแคปและในกระบะของรถยนต์ปิกอัพทุกประเภท เช่น ISUZU D-Max ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Spark Space Cab Cab โฟร์ Highlander ก็ได้รับการยกเว้นครับ แต่มีกติกาคือถ้าเป็นแคปต้องไม่เกิน สาม คน ถ้าเป็นในกระบะต้องไม่เกิน หก คน และในลักษณะที่ปลอดภัยไม่หวาดเสียว ต้องปิดฝาท้ายกระบะ ห้ามนั่งบนขอบกระบะ ห้ามยืนบนรถ และไม่ยื่นอวัยวะใดออกนอกรถ และห้ามนั่งซ้อนกัน นอกจากนั้น ในการขับจะต้องใช้ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และต้องขับชิดซ้าย ที่สำคัญจะใช้ทางพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วน ทางด่วนพิเศษ ทางหลวงพิเศษ หรือโทเวย์ไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ